안녕ค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่งานนิทรรศการศึกษาต่อประเทศเกาหลีประจำปี 2023 งานจัดขึ้นเมื่อวันที่ 25-26 สิงหาคมที่โรงแรม High End Regency สุขุมวิทสำหรับงานนี้ต้องลงทะเบียนสมัครรับสิทธิ์เข้างานก่อนถึงจะสามารถเข้างานได้ งานจะจัดเป็น 2 ช่วงนะคะ จะมีช่วงเช้ากับช่วงบ่าย เราสามารถเลือกเข้างานตามสิทธิ์ที่เราลงทะเบียนไว้ได้เลย ภายในงานก็จะมีบูธมหาลัยชื่อดังต่างๆ ของประเทศเกาหลี ไม่ว่าจะเป็นมหาลัยคอนกุก โคเรีย คยองฮี ซอกัง แต่ละบูธก็จะมีกิจกรรมให้เล่นไม่ว่าจะเป็นหมุนวงล้อรับของรางวัล อย่างทีมงานของเราก็เข้าไปเล่นร่วมด้วย ส่วนบูธของมหาลัยคอนกุกก็ไม่น้อยหน้า มี VR แนะนำมหาลัยให้น้องๆที่เข้ามาร่วมงานได้รับชมกันด้วย เห็นเป็นภาพบรรยากาศมุมสูงของมหาลัยคือแบบเขาทำออกมาได้ดีมาก นอกจากมีกิจกรรมที่แต่ละบูธของทางมหาลัยจัดขึ้นแล้ว ยังมีโชว์การแสดงจากน้องๆนักเรียนอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็น cover dance หรือว่าลำพัดแบบเกาหลี และภายในงานมีการแชร์ประสบการณ์การศึกษาเรียนต่อประเทศเกาหลีจากพี่ๆนักเรียนทุนรัฐบาลอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีการแนะนำการเขียนขอทุนเพื่อไปเรียนต่อ น้องๆท่านใดที่สนใจไปเรียนต่อที่ประเทศเกาหลี ไม่ว่าจะเป็นเรียนระยะสั้น 3 เดือน หรือว่าเรียนระยะยาวด้วยวีซ่า D4 วีซ่า D2 ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ KT.VISA ปรึกษาวีซ่าได้เลยนะคะ